อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับอลัน สมิธอดีตกองหน้าอาร์เซนอลให้ความเห็นทีมเก่าว่าควรหาทางต่อสัญญากับปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองให้ได้เพราะเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมอย่างแท้จริง โอบาเมยองตกเป็นข่าวการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้เพราะไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กับทีมได้ส่วนสัญญาฉบับปัจจุบันมีถึงซัมเมอร์หน้าทำให้หลายทีมยุโรปให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สถานการณ์แบบเมซุต โอซิลทำให้เกิดประเด็นถกเถียงอย่างมากเขารับค่าเหนื่อยมากสุดในทีมอาร์เซนอลและก็มีหลายครั้งที่ในเกมใหญ่โชว์ฟอร์มไม่ออกเช่นเดียวกับภาษากายที่ดูไม่ดีและวิ่งหย่อแหยะ สิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดความไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในทีม หากมีผู้เล่นอย่างโอบาเมยองที่คอยทำประตูคนอื่นก็ยอมรับได้ว่าเขาควรเหนื่อยมากกว่าคนอื่นจำนวนประตูของเขาคือเหตุผลที่กำลังจะได้เงินก้อนโตมันง่ายกว่าในการอธิบายถึงผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยระดับสูงหากยิงประตูได้ต่อเนื่องเหมือนที่โอบาเมยองทำได้ เขาสามารถย้ายไปเล่นให้กับทีมที่เล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกได้แต่ก็ขึ้นอยู่กับสโมสรนั้นๆเขาไม่อาจมองสโมสรใหม่ว่าเป็นบันไดก้าวไปอีกขั้นเมื่อเปรียบเทียบกับสโมสรอย่างอาร์เซนอล ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับสโมสรคือต่อสัญญากับเขาให้ได้อาร์เซนอลจะมีผู้เล่นที่เต็มที่กับทีมและทำประตูได้ เชส ฟาเบกาสกองกลางวัยเก๋าของโมนาโกออกมาเผยว่าในอดีตนั้นเมื่อปี 2009 ชาบี้ อลองโซเคยขอให้อาร์เซนอลนั้นซื้อเขาไปร่วมทีมจากลิเวอร์พูล ในตอนที่ห้องเครื่องสเปนิชไม่อยู่ในแผนการทำทีมของทีมหงแดงในเวลานั้นและเขาก็อยากจะย้ายมาเล่นให้กับไอ้ปืนใหญ่มากกว่าเรอัลมาดริดแต่สุดท้ายแล้วแม้เชสซึ่งเป็นรุ่นน้องในทีมชาติจะวอนขอบอร์ดปืนใหญ่ในเรื่องนี้แต่ก็ไม่สำเร็จจนสุดท้ายเจ้าตัวก็ย้ายไปเบอร์นาบิว เราคุยกันตลอดในช่วงซัมเมอร์เขาต้องการย้ายทีมจริงๆเขาร้องขอเพื่อให้ได้ย้ายมาอาร์เซนอลผมพยายามช่วยเต็มที่แล้วช่วยคุยกับหลายคนผมเสนอความเห็นไปเพราะมั่นใจว่ามันจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราในตอนนั้นแน่นอน โอเคว่าบางครั้งมันอาจยากหากว่ามีสัญญาในระยะยาวแต่โดยปกติมันควรเกิดขึ้นชาบี้ อลองโซคือหนึ่งในนั้นเราส่งข้อความคุยกันตลอดเวลาผมจำได้ตลอดช่วงพักร้อนที่ผมคุยกับเขาเขาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ได้ย้าย มันน่าเสียดายเพราะผมคิดว่าเขาจะเป็นการเสริมทัพที่สุดยอดสำหรับทีมในตอนนั้นเลยและผมคิดว่าเขาถูกสร้างมาสำหรับอาร์เซนอลด้วยซ้ำ ยังไม่มีวี่แววว่าจะเบาลงเลยสำหรับการแพร่เชื้อระบาดไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ในยุโรปและสหรัฐอเมริกา ตัวเลขพุ่งขึ้นมากอย่างเรื่อยๆ โดยเฉพาะในอิตาลีและสเปนที่ยังคงหนักหนาสาหัส มียอดผู้เสียชีวิตมากจนแซงหน้าพี่จีนที่เป็นประเทศต้นตอของโรคนี้ไปแล้ว จากการแพร่ระบาดดังกล่าวทำให้กิจกรรมกีฬาทุกอย่างทั่วโลกแทบจะหยุดลง โดยเฉพาะวงการลูกหนังที่หยุดชะงักมาเกือบทั้งหมด มีเพียงแค่ลีกเบลารุสเท่านั้นที่ยังเดินหน้าเตะกันไม่สนใจการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนี้แม้แต่นิดเดียว ซึ่งการหยุดเตะของฟุตบอลทำให้ส่งผลกระทบต่อหลากหลายสโมสรพอสมควร เมื่อไม่มีบอลเตะก็ไม่มีการไหลเวียนของเม็ดเงินเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหาร ค่าตั๋ว ค่าขายของที่ระลึก และอื่นๆอีกมากมาย โดยเฉพาะทีมที่ไม่ได้อยู่ในลีกสูงสุดของแต่ละประเทศนั้น มีผลกระทบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว บางสโมสรก็เริ่มที่จะทำการปลดคนออก เพื่อพยุงสถานะของสโมสรเอาไว้ รอจนสถานการณ์จะดีขึ้น ทำให้มีนักเตะหลากหลายทีมที่เริ่มลดค่าเหนื่อยลง หรือไม่รับค่าเหนื่อยเพื่อช่วยสโมสร ที่น่าชื่นชมที่สุดคงหนีไม่พ้นไอ้มาลายยูเวนตุสทีมดังแห่งศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลีได้ออกมายืนยันว่านักเตะพร้อมสตาฟโค้ชยืนยันว่าจะรับค่าเหนื่อยน้อยลงเป็นเวลา 4 เดือน เริ่มตั้งแต่มีนาคมถึงมิถุนายนนี้ ซึ่งจะทำให้ยูเว่ลดค่าใช้จ่ายสโมสรได้สูงถึง 90 ล้านยูโรเลยทีเดียว ส่วนเงินจำนวนดังกล่าวก็จะนำไปใช้จ่ายเป็นค่าแรงพนักงานทั่วไปของสโมสร เพื่อจะได้ไม่ต้องตกงาน เช่นเดียวกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก เสือเหลืองดอร์ทมุนด์และราชันสีน้ำเงินชาลเก้ ก็ประกาศยอมลดค่าเหนื่อยนักเตะลง 20% เพื่อช่วยพยุงพนักงานคนอื่นของสโมสรให้ทำงานต่อไปได้ เท่านั้นยังไม่พอบาเยิร์นมิวนิก ดอร์ทมุนด์ยังผนึกกำลังกับเอแบร์ไลซิกและเลเวอร์คูเซ่นร่วมใจกันบริจาคเงินเป็นจำนวน 20 ล้านยูโรให้กับอีกทั้ง 14 ทีมเพื่อนร่วมลีก และอีก 18 ทีมในระดับบุนเดสลีกา 2 เพื่อช่วยให้ทีมเหล่านั้นเอาตัวรอดจากวิกฤตของเชื้อร้ายนี้ไปได้ นอกจากนี้ทีมชื่อดังก็ยังต่างร่วมบริจาคเงินเช่นกันไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนซิตี้ ลิเวอร์พูล เชลซี อาร์เซนอล ปารีสแซงต์แชร์แมง แถมบางสโมสรยังได้ให้บุคลากรทางการแพทย์ใช้พื้นที่สนามในการพักผ่อน เอาไว้ใช้เก็บเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ หรือแม้กระทั่งให้สนามฟุตบอลไว้ตั้งเต็นท์สนาม เรียกได้ว่าช่วยเหลือกันแบบเต็มที่เลยทีเดียว ด้านนักฟุตบอลทีมต่างๆ ก็ไม่น้อยหน้า ช่วยบริจาคเงินเข้าองค์กรการกุศล เพื่อสู้กับเชื้อโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโน โรนัลโด เลโอเนล เมสซี่ เป๊ป กวาร์ดิโอลา โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ ดาวิด เดเคอา ซาดิโอ มาเน่ คิเลียน เอ็มบัปเป้ ซลาตัน อิบราฮิโมวิช และคนอื่นๆ อีกมากมาย ที่ทุกคนรวมใจให้การสนับสนุนเพื่อหวังจะยับยั้งเชื้อไวรัสโควิด -19 เอาไว้ให้ได้ แม้จะมีข่าวออกมาว่าแข้งเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาบางคนไม่ยอมลดค่าเหนื่อย แต่อย่าเพิ่งมองว่าพวกเขาเห็นแก่ตัว เพราะบาร์ซ่าสวมบทโหดหั่นค่าแรงถึง 70% เลยทีเดียว ถือว่าค่อนข้างเยอะ เนื่องจากนักเตะก็ต้องกินต้องใช้เช่นกัน เชื่อว่าคุยกันดีๆ ปรับนิดปรับหน่อยก็น่าจะลงตัว เพราะนักเตะทุกคนก็พร้อมจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอย่าเอาเปรียบกันให้มากก็เท่านั้น